ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง
ของเพลงอย่างเรามัน
และคอยห่วงใย
มันกินหอดผัวบ่เนาะ ผัวไปนอนหน้าเดี๋ยวเราก็มาแล้ว
เพียงท้อเพียงท้อแท้เห็นมันเกี่ยว
<laughs> ท้อแท้
มันเกี่ยวเกิดพอดี
ท้อแท้นอนผู้เดียวแล้วท้อแท้บอกคุณยายเธอแดงจึงคืงเลยมานี่แซ่บยกโป้ว่าซั่นนะแซ่บโลแกนเลยสโลแกนว่างเลยก่อน
ยกโป้
นั่น
แถมกอด
นั่น
สวัสดีจ้า วันนี้วันนี้มากับป้อมพ่อพี่น้องพ่อน้ำปลูกปลูกมันมันม่วงมันบ่มันบ่ติดมันน่ะตายตั้งหลายต้น เลยสิมาสาม เอ้ยปลูกแล้วมันแรง บัดยามตกก็ตกคักบัดยามแรงก็แรงคักพี่น้องเลย <laughs> เห็นมันบรรยากาศเป็นสีครึมๆก็เลยว่าสิมาสามมันม่วง มันม่วงก็มันเจียว บัดหญ้ามันจะมางามแต่พวกนี้ มาสามคุ้มเก่า พญาจักปลูกไว้
คุณยายไม่เห็นยังหรอครับ
มาเสียหญ้า หญ้าก็หลายให้หลายขาด
สวัสดีทักทายกับบรรยากาศ ฮ้อนๆฝนสิมาขึ้นใดพี่น้อง ครึ้มสลับแดดครับ คุณยายมาสามมั่นบ่ครับ
สามมันม่วงมันเกี่ยว
เออข้าวโพดกำลังงาม
มันเกี่ยวหรือว่ามันเทศ
พาพี่น้องชมสวนก่อนพี่น้อง
อีสานเอิ้นมันเกี่ยว
ไปพ่อต้มไปครับนี่
โอ้ยข้าวโพดงามอยู่เด้
มีไหนไปมีไหนไป
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว กำลังเป็นดอกเป็นจุกแล้ว
โพดคุณยาย โอ้ ข้าวโพดก็งามหญ้าก็งามเนาะคุณยาย
<laughs> อย่าอย่าเอาว่าไว้มันแห้งไหล แต่ว่าข้าวโพดก็ดีเด้อแล้วต้นน้อยๆก็เป็นสองฝัก ทั้งต้นสามฝัก ต้นละสามฝักก็มี
กำลังเป็นฝัก
แต่ว่ามันติดจับบ่ทันล่ะ
ปาดผักอีตู
เอาหญ้ามันได้ปานใดว่าบัดเอาข้าวโพดออกยังค่อยสิเอารถไถมาไถ
ผักอีตูพี่น้อง บ่เด็ดมันออกดอกได้นี่
เริ่มออกดอกแล้ว
เอาไปใส่แกงอ่อมใส่หยังเนี่ยใส่หมก
มันพญาจักกัน
อืมหอมแต่
เอาข้าวโพดออกแล้วจังให้พญาจักเอารถไถมาไถหญ้าโอ้ยมาเบิ่งดูต้นจังสิ สามสี่ฝักพุ่น แต่ว่ามันสิสมบูรณ์ให้บ่
ใส่
เพิ่นว่ากำเจียมบัดยามมันออกผลมาจักว่าสิแม่นแนวใด แต่ว่าไปตอนไปซื้อเพิ่นเพิ่นว่าข้าวโพดกำเจียมพะนะ
อืม
ขาวปนกำ อืม สามฝักพุ่น ต้นน้อยๆ มันถ้ามันออกเป็นต้นมามันก็เป็นฝักหลายอยู่แต่ว่ามันทางเกิดบ่ดีปานใดมันปลูกแล้วก็แล้งคือกันล่ะ
อืม เกิดมาห้องมาห้างเนาะ
มาหงมาหางแต่ว่างามอยู่เกิดมาแล้วก็งาม
ฮะฟักนี่ไหม สิได้ต้มอยู่พี่น้องนี่
เราก็ได้กินมันต้น
น่าก็ได้กินครับ
บ่ดก
ปวดกำลังงาม
ลุกขึ้น
เดี๋ยวพายางส้มทางผมก่อนครับบัด คุณยายมาเฮ็ดหยังก่อนมื้อนี้
สามมันม่วงมันเสียหญ้าบักพริก
เฮ็ดหยังพริกน้ำสามมันม่วงน้ำบ่
เสียหญ้า เสียหญ้าพริกน้ำ
อืม
บรรยากาศอึมครึมแต่ว่าเอาพี่น้องเอาฝน
โอ้มันกำลังงาม งามอยู่ตัวนี้ งามพอยังฮู้บ่หม้องนี่ เพาะเห็ดหม้องเพาะเห็ดเก่า
มันมี
มันมีปุ๋ย
มันมีฝุ่นสิ
มันมีปุ๋ย
ทั้งฝุ่นทั้งปุ๋ยอยู่หั่น
มันม่วงพี่น้อง
แบบคุณ
กำลังเขียวงาม
โคตรป้าไม่ก็สิได้กินอยู่แต่ว่าเกิดม่วงมาห้างคือกัน
มันม่วงครับ อันนี้ข้าวโพดปลูกไม่เกิดบ่ดีครับพี่น้อง สิคือเก่าแล้วครับนี่ โพดปลูกไม่ มันข้าวโพดอีกโอ้ยสนุกกินแล้วข้าวโพด เนาะ สวยๆครับ โพดได้หลายต้มอยู่นี่ ถ้ามันเกิดดีนี่สนุกกินปานยังแล้วเนาะ
เมื่อวานแล้วมันมันเกิดดี
ได้ขายพุ่นแล้วมันเกิดดี
พอมันเกิดมาแล้วมันงามอยู่คนละชุ่มน้อยๆก็สิงามอยู่เลย
โปรดคุณยาย
พริกก็ยังเป็นหน่วยพอได้กินอยู่ซ้ำกิน ต้นดกก็ยังดกอยู่เนี่ยต้นดก ก็โป่งขึ้นมาเรื่อยๆพอได้กินอยู่บักพริกก็ได้ ใครก็บ่ปลูกไว้อยู่
จามมันเต็มเลย
สามมันม่วง
อืม
พญาศักดิ์มาปลูกไว้ซุ่มมันบ่เกิด ปลูกแล้วมันแล้ง ต้นนั่นสิ
เอาอีใส่มาสาม
ไปอยู่ป่ามันน่ะเด้
เกลือน่ะนะ
เชื่อมันเด้ <laughs>
เด้
มันมีไว้แล้วมันบ่ขึ้นหมดตกเงาสามดอกเพราะแตมันปลูก
ผู้ใดมาปลูกไว้ก่อน
พญาศักดิ์
เพศักอันนั้นฝีมือเพศักบอกงามๆนะมันม่วงนะ
นั่นกับฝีมือพญาศักดิ์
เบื้อ เพศักคือต่างกันกับเฮาเนี่ยของเฮาปลูกอยู่บ่ได้กินนะ
เขาปลูกได้ไทยถิ่ม
เพศักก็ฝีมือเถอะ
แต่ว่า พญาศักดิ์มาปลูกมันม่วงไว้แต่ว่าบักพริกกับบักข้าวโพดมันแม่กับลูกปลูก
เบ้อย่านอยากมีส่วนร่วม
บักพริกมันแม่ปลูกผู้เดียวดอกวะ
อยากมีส่วนร่วมเจ้ เขาข้าวโพดที่คุณยายปลูกบ่มาหุ้งมาห้างเนี่ย
เอามา <laughs> มันงามอยู่เลยแต่ว่ามันเกิดบ่ดี เป็นจังไดบุญ
ไม่เป็นน้ำหยังคือเกิดบ่ดีครับ
บัดนี้สิว่าหยังข้าวโพดข้าวโพดมันยังเห็นเด้อบักถั่วดินพุ่นน่ะ บักถั่วดินพุ่นทั้งบ่เกิดคักพุ่น โอ้ยเสียดายเสียดายในบักถั่วดิน เอามาปลูกสองเราเราบ่เป็นเก่ามันเป็นน้ำไหลมันเป็นน้ำแรงบุญ
สามมันพะนะพี่น้อง เสียหญ้านำบ่
พุ่นน่ะหญ้า
หญ้างามครับ
รุ่นบอกเบ้าน้องบัวมาเสียอยู่ หญ้าหลาย บัดหญ้านี่งามกว่าแนวอื่น ตามต้นมันบ่เกิด
ได้ปาดยอดมันไปสามครับพี่น้องนี่ ถ้าเวลาตอนเขาปลูกตอนนั้นเขาไปซื้อมายอดละจักบาท
ซื้อมายอดละบาท สองร้อยก็ได้สองร้อยยอด
สองร้อยบาทได้สองร้อยยอด
สองร้อยยอดเนาะบ่เป็นผล <laughs> ปลูก ปลูกแล้ววันนี้ฝนตกมันก็ส่งขึ้นแน่แล้วล่ะบัดฝนมาตกใส่หญ้าพืชขึ้นมาเนี่ย
ไม่ได้กินซ้ำ
คนก็เอาหญ้าบ่ทันมาเนี่ยผู้เอาสิมาเอาหญ้าก็ได้
มันเป็นสองพันบ่ครับสีเขียวคือมีทั้งสีเขียวสีม่วง
ทั้งสีเขียวทั้งสีม่วง สองพันแต่ว่าสีเขียวมันก็ว่าแซ่บอยู่ดิ
ผู้ใดเป็นคนปลูกอ่ะพญศักดิ์
พัน พญาศักดิ์
เบิ่งพญศักดิ์ฝีมือครับ เขียวตึ๊ดเลย
สีเขียวพญาศักดิ์
ฝีมือคุณยายกับข้าวโพดแล้วครับจ้างห้าง
มันม่วง <laughs> จังห่างคือเฉียวเจ้าของนี่แหละ ห่างๆ <laughs> ถ้าเบิ่งมันย่ำมันย่ำเป็นใน มันย่ำเป็นในมันสิคือเฉียวเจ้าของบ่ อันในจับห่างเพิ่นก็ว่าคือเฉียวผู้ปลูกนั่นตัว จับที่เพิ่นก็ว่างามคือเฉียวที่คือเฉียวผู้ปลูกเพิ่นนั่นตัว
เอาไปปักเลยบ่ครับเอายอดนั่งสิบ่ครับไปปัก
ยอดไปปักไปถม แล้วเขาก็ถม มันติดมันเว้าแล้วมันติดบ่ยากเด้ มันปลูกบ่ยากดอกแต่ว่ายามมันเป็นหัวเท่านั้นเป็นหัวมันยากนำขี้เหล้า แต่เขาเจ้าปลูกมันขายเขาเจ้ามียาอะไรมันบ่ค่อยเป็นเหล้าเด้ซุม มันก็ซื้อเพิ่นมากินเรื่อย มันม่วงมันยอดงามดี
ผู้ใดบ่มีใบยานางเอานี่ครับ บ่าวหนองบัวเคยใส่แล้ว ตอนอยู่อิสราเอล
ไปอยู่เมืองนอก แต่ว่ามันมันพวกนี้บ่ คนหลานบ่แม่นติ
หือ ใบม่วงๆนี่แหละ
แต่ว่าห้างเธอเพิ่นว่าใบม่วงหัวบ่ม่วงก็มีเด้ อันนี้ก็เอามาพันมาจากเพิ่นจักมันสิหัวหัวม่วงบ่ม่วง
ครับวิธีปลูกมันของคุณยายครับ ทำนี่บอกคุณยาย
นั่นนี่แหละทำบัดนี้ก็เอาน้ำมาหดแต่มัน แต่ว่าจะได้หดบ่แล้วเบิ่งฟ้าคือครึมอึมครึมอึมครึมอยู่
ง่าย ตกใส่พญาศักดิ์สูบน้ำเนาะ ขึ้นอยู่ทางหน้าพุ่น
มันรู้จักคือหยังตัว
หน้าทางนั้นครับขึ้น
พญาศักดิ์สูบน้ำแม่นโลด
สูบไปแล้วแล้วรอให้เราสูบแล้วก่อน ทำเนี่ย
นี่ท่านเนี่ย นี่เขาก็เอาน้ำมาหยอด มันปลูกบ่ยากเด้อล่ะ
อืม
บ่ยากว่าตันมีน้ำมีหยัง ข้าวเดียวมันก็ติด ตัวนี้มันยังอยู่บ่สาม ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง
ของเพลงอย่างเรามัน
ให้คอยห่วงใย
มันกินหอดผัวบ่เนาะ <laughs> ผัวไปนอนหน้าเดี๋ยวเราก็มาแล้ว
เพลงท้อเพลงท้อแท้เห็นมันเจียว
<laughs> ท้อแท้ท้อแท้นอนผู้เดียวแล้วท้อแท้บ่คุณยาย
มันเจียวเกิดบ่ดี เห็นมันเจียวเกิดบ่ดี
<laughs> มันคิดฮอดพญาศักดิ์บ่เนาะบัดนี้พยายามที่ท้อแท้ว่าซั่นว่า
ท้อแท้ในชีวิตส่วนซุแนวล่ะ
เจ้
เห็นปลูกบักถั่วดินก็บ่เกิดพี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วแล้วตนชาติเจ้าของ เปิดปลูกสองเราบ่เกิดสองเรา
เดี๋ยวเราก็มาแล้วเราเป็นสูบใกล้แล้วแล้วล่ะ อีกคืนสองคืนเราก็กลับมานอนนำแล้ว
ตั้งคือ ท้อแท้บ่ท้อแท้นำเสียดายเงินติบัดนี้เสียดายเงินสูบค่าน้ำมันสูบน้ำใส่ข้าว เบิ่งข่าวเพิ่นว่าฝนสิมาแล้วบัดนี้
ล่มพี่น้องล่มคือฝนสิมาดีแหละ ยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง
ฝนตกแท้ เพลง
คนหนึ่งเราบ่ว่างเขาค่าสูบน้ำอยู่
เพลงกำลังใจ
<laughs> กำลังใจอ่ะ
เพลงเพลงที่แม่เคยมักแต่ตอนเป็นสาว ยามเฮาท้อเฮาแท้เฮาสิคิดพ้อเพลงนี้เพิ่นคือเลาะเพิ่นคือแต่งถูก อันคนแท้ซั่นดอก
นะ
ยาม ผิดหวังยามอิหยัง
มีหยังอีกเพลงเก่าๆมีเพลงหยังอีก
เพลงเก่าๆติ เพลงเก่าๆมันก็มีในใจหลายแนวอยู่นั่น เพลงเก่าๆคันเพลงความรักก็ หากมีใคร คนนั้น
เสียงสองเสียงสองเสียงสอง
นั่นแหละ
อิหยังอีก
เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลไป
บู๊
เอาแต่สมัยแม่เนาะ
เนี่ย คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
<laughs> แต่สมัยแม่เป็นสาวเนาะ นอกจากนั้นก็ย่ำไปงานวัดก็ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า
โอ้โหเกิดบ่ทัน <laughs> ผู้ใดฟังเพลงคุณย่าแล้วร้องได้
<laughs> แต่ว่ากัน คันคนยุค
แสดงว่าอายุหลายแล้วนะครับ
คันคนยุคสมัยแม่สิจำได้อยู่ คืนนี้มีแต่ความว่างเปล่า
ฮะ
<laughs> เพลงความรักเพลงผิดหวัง สมัยแต่ไปเที่ยวงานวัดพี่น้อง สมัยนี้บ่มีงานวัดให้เที่ยวแล้วล่ะ เป็นยุคสมัย เทคโนโลยีแล้ว
อืม
เมื่อกี้สมัยไปเบิ่งหนังล้อมผา
อืม
ฟังเพลงจนจนขึ้นใจซัวเขาสิสายหนัง
หนัง หนัง หนังกลางแปลงอะนะ
หนังหวยกลางแปลนซะที่กลางแปลนก็ไปขายยาซัวสิเป็นเว้าจบ <laughs> คันกลางแปลนก็มีอยู่โดนๆมีเท่านึง
เนี่ย
แต่ว่าส่วนมากสิมันพวกหนังล้อมผา
ล้อมผ้าเสียเงินบ่
เสียเงินน่ะเนาะ
เออ
บัตรละห้าบาทสมัยนั้น
เออ
โดนมาอีกจังค่อยมาบัตรละสิบบาท
หนังกลางแปลงอะนะ
แต่ว่าแต่ว่าเราเริ่มแรกว่ามันบัตรละสามบาทว้แต่สมัยเงินบาทมีค่า เงินสลึงมีค่าเนาะแต่สมัยนั้น สลึงหนึ่งซื้อขนมเอี่ยมได้ตะกี้ บาท บาทหนึ่งซื้อแนวกินเอี่ยมย้อนพุ่นแล้ว หนังล้อมผามาที่แรกว่ามันบัตรละบัตรละสามบาทแน่นอน จำได้ เขาก็ เปิดเพลงจังสิล่ะ ส่วนมากย่ำงาน
เนี่ย
วันนี้ต่อมากับมันซิ่งซ่ามีแต่วันนี้ต่อมา
แห่งชาติที่ว่า
ซิ่งซ่าสวรรค์เขามันเป็นจังซี่เด้มันเพลงอันนี้ได้ป่ะเนี่ย อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง
อืม
มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
<laughs>
<laughs> จนจำได้เพลงเปิดดูแล้วจนจำได้ ไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรม อาราอาแรมอยู่บนฟ้าเต้นรำ
อา <chuckles>
เราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ กระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย
<laughs> โอ้เพลงแหม
<laughs>
<chuckles>
<laughs> สมัยสมัยเป็นสาวน้อยเนาะ ชิงช้าสวรรค์ผู้บ่าวผู้สาวก็ขี่คู่กันอุ่นโต้นอุ่นโต้นตัวสมัยแต่กี้ แต่ว่าเจ้าของบ่มีผู้บ่าวนำเพิ่นดอก
น่ะ
ผู้ให้บ่มีผู้เหลียวเบิ่ง
เออ
<laughs> เห็นแต่ผู้อื่น เห็นแต่ครูผู้อื่น
เออ ผู้ให้บ่มีคนมาเอาแต่
ผู้ให้บ่มีคนมาเอาพ่อใหญ่ศักดิ์หลงโหลหลงโหลดมาจังไดบุ <laughs>
<laughs> เกือบขายบ่ออกเด้
เป็นเป็นกรรมของเรา <laughs> เราว่าคันบ่มาเอาขายบ่ออก
เออ
มันได้เลี้ยงหลาน
ได้เป็นสาวเฒ่าแล้วเด้
ได้เป็นสาว
ได้พาหลานไปนาแล้วเด้
หลานไปนะ
หลานหลานไป
ปะปะ
ป้าสิพาไปนาบ่
ปะปะแชทแม่ป้าจะพาไปนะตัว
เออ
พ่อใหญ่ศักดิ์บ่มาเอา
เกือบตัวนี้
<laughs> ยามไปงานวัดยามเขายามกลับมาเขาควงคู่คุยเบา ย่างออกต้นหนาคู่นั่นคู่นี้เจ้าของย่างผู้เดียว
น้ำกลนวัว
น้ำกลนเขา
<laughs> บอกแต่เลียใจแต่
อาพับพ่อพี่น้อง
เกือบมันบ่ได้เกิดตัวนี้บ่าวหนองบัวนี่
เอ้ย พ่อใหญ่ศักดิ์หลงโหลหลงโหลดมาจังไดบุ
ฮะ แดดร้อนพี่น้องพาคุณยายมานั่งอยู่ศาลาครับเศร้ามีแห้งหลังจากไปเสียหญ้าสวนมาครับ
อาบน้ำอาบในแล้ว
อาบน้ำอาบท่าแล้ว กะ
ไปลุยแดดแต่ว่าบ่แดดปานใดดอกห้างบาทก็ครึ้มอยู่แต่ว่าหั้งเอา
มื้อนี้มี ของพี่น้องส่งมาให้ ส่งตืมมาให้อีกครับ
แต่ของพี่น้องส่งมาให้
ปิดคลิปอยู่เฮียนนี่แหละพี่น้อง ฮ้อน
เอฟซีเพิ่นใจดีส่งของมาให้
เอ่อ เป็นเสื้อครับ เพิ่นว่าคุณยายได้บ่ทันพ่อบ่าวหนองบัวเวลาออกคลิปเสื้อบ่ได้ครบตัวพะนะ
ปาด
เลยฝากมาให้อีก
มาหลายแท้บัด
เสื้อแซ่บยกโป้ครับพี่น้อง สโลแกนของคุณยายครับพุ่นน่ะได้ครบสีเลยบัดนี้
สีสันไหม
เพราะมันสิขาดสีเหลืองบ่คุณยายคุณยายมีสีเหลืองแล้วบ่
สีเหลืองก็ยังมีแล้วเด้
อ๋อ อันนี้ของผมตัวหนึงสีน้ำเงิน
อืม
แซ่บยกโป้ ครบสีเลยครับบัดนี้ ได้ใส่เสื้อคู่ออกคลิปน้ำกันแล้วมึงต้องบัดนี้ แซ่บยกโป้ครับ
สีแดงสีแดงแรงฤทธิ์
เดี๋ยวถือถือได้ละ เทียบตรงเนาะ
โอ้ เป็นสาวขึ้นก็เก่าเถอะนะเป็น
ใส่เสียงงามแต่มัน
<laughs> กระชากไว้เราพี่น้องเลย
อันนี้แหละอันนี้เป็นของบ่าวหนองบัวเอง อันนี้เพิ่นว่า ตอนแรกส่งมาให้บ่าวหนองบัวแล้ว บ่าวหนองบัวได้ครบทุกสีแต่คุณยายได้สองตัว แล้วว่าคุณยายบ่ครบสีก็เลยก็เลยเพิ่นเลยสั่งมาให้อีก ก็เลยสั่งตัดมาให้อีก ครบสีกันพอดี อันนี้ของพรหมครับอันนี้ของพรหม อันนี้จากคุณยายอุดมพรครับ
อืม
คนนี้เพิ่น เพิ่นถือลอตเตอรี่น้ำดีดีเด้หลายงวดแล้ว
เจ้ อืม
เพิ่นฝาก
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่นำ
อันนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝากเสือมาให้
บ่าวหนองบัวประจำ
ผู้นี้ถือลอตเตอรี่น้ำดูดู
โอ้ดวงเพิ่นดีเนาะ อยากให้ถือเบิดทุกคนล่ะพี่
ว้าวเสือลิเวอร์พูล เสือลิเวอร์พูลพี่น้อง มันก็หัวว่าน้องบัวมากลิเวอร์พูล เห็นสโมสรแล้วครับ ลิเวอร์พูลครับ
โหว่ามักกันบ่อนตัว อืม มันมีอีกอยู่ตัวหนึ่ง อ่าเพิ่นก็ฝากมาให้หลายตัวแต่ โอ้งาม ขาว จั๊วะ
You are never walk alone เนี่ยถึงใจครับตัวนี้
ผ้า ผ้าดีเด่น ผ้าดีอยู่
ตัวใหญ่บ่แม่
พวกนี้ก็ดีอยู่หังสิบ่ถึงพวกนี้หังสิบ่ถึงตัวนี้
ใหญ่บ่ บ่พอดีกับคนอ้วนบ่
บ่ดีกับเจ้าของกัน
You never walk alone อย่างนี้
ผ้ามันจะซักง่าย
อันนี้ อืม อืม ฟ้าลายสูตรตัวนี้ อ่า ลายสูตรพี่น้อง
แต่ว่าตัวนั้นส่งหน่อยอยู่มันบ่หน่อย
อันนี้รีวาย รีวายครับ คุณยายอุดมพร
อืม
ยายอุดมพรส่งมาให้ อันนี้มันคือ เสือเสือกีฬาบ่ แกะข้างในล่ะคุณยาย
สีงามเลยล่ะจังซี่ก็ได้
มันน้องบัวพิษบ่ น้องบัวพิชยะอีหลีเสือสโมสรน้องบัวตัวนี้ นี่ครับ
โอ้
น้องบัวพิชยะครับ
เสือเสือจีราติ
เสือกีฬาสโมสรน้องบัวลำพูตัวนี้ นี่
ซื้อลูกบอลมาเตะอยู่หน้าบ้านตัว
<laughs> รถหุ่นบอกคุณยาย
<laughs> รถหุ่นตัวรถขี้โพตัว
เอ้ยรถตัวงามครับถือใจโดยเฉพาะเสือลิเวอร์พูลครับ น้องบัวเป็นแฟนลิเวอร์พูลแต่ไม่เคยใส่เสือลิเวอร์พูลจักเสือ You Never Walk Alone นี่ครับ ถึกใจหลาย โอ้ผม
โอ้ สนุกนุ่งท้ายคลิปแล้วพี่น้องไอ้บัด <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนคลิปละโตละโตแต่บัดนี้
โอ้ ย ได้จะเสือตัวงามแต่วันนี้ กะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณผู้ที่ส่งมาให้
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ขอบคุณคุณยายอุดมพรแล้วก็เจ้าของเสืออันนี้นำเนาะครับเนาะ
ขอบคุณเบิดทุกคนนั่นแหละผู้เพิ่นส่งมาให้
ส่งมาให้ ครบทุกตัวในในครอบครัวนะครับเนาะ คุณยายก็ได้หลายตัวเพิ่นส่งมาเติมให้อีก
หลายตัวแล้ว ขอบคุณเบิดทุกคนทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่คือก็คือกันนั่นแหละที่เพิ่นเบิ่งคลิปให้
เพิ่นคลิปให้ก็
อืมก็ดีเออ
ซอยก็คือการซอยสนับสนุนทางหนึ่งกันนะคุณยาย
เออก็คือการอืมก็คือคือการซอยคันบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่มีเฮาทุกมื้อนี้
นี่
แม่นบ่คั่น
บ่มีมันบ่มีเพิ่นก็บ่มียายคุณยาย
<laughs> เออบ่มีคุณ
ซุมื้อนี้บ่
เออบ่มีคุณยายสะอาดก็บ่มีคนก็บ่มีคนรู้จัก <laughs> ก็สิรู้จักแต่บ่าวหนองบัว เออบ่าวหนองบัวก็บ่รู้จักคือกันล่ะคันบ่มีเพิ่น บ่าวหนองบัวเขา นั่นมาแต่เมืองนอกแม่เพิ่นหัวก็มาเริ่มอยู่บ้าน ก็คอยถูๆไถๆไปนำเขาจังซั่นล่ะพี่น้องแนวใดเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็
อะไร
<laughs> อดสมอดสาเบิ่งขอโทษขออภัย
ประมาณนี้เนาะคุณยายเนาะ คลิปนี้หลังจากไปสวนแล้วก็มาเปิดของฝากครับ นี่จะเสือโตมงามครับขอบคุณอีกเทื่อนึงขอบคุณที่กำลังรับชมอยู่นะครับเนาะ
อ๋ อขอบคุณหลายๆค่ะ
คลิปหน้าจะเป็นยังกะ คอยรอติดตามกันไหมครับพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าโชคดีสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ
พอกันไหมกันไหมคลิปหน้า ตัวใดเนาะคลิปหน้า
ใส่ลองลงดู
เฮ้ย
ใส่ทับลงไปเลย
สีแดงแรงเล็บ
ใส่ลองลงดูงามบ่ ปาดเตอแดงจึงคืงเลยมานี่ แซ่บยกโป้ว่าซั่นแล้วใส่โลแกนด้วยสโลแกนว่างได้ก่อน
ยกโป้แถมก่อน
นั่น <laughs> บ๊ายบายครับ